สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาทำแกงหน่อไม้นะคะ ทุกคนจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ แล้วก็ใส่ปลาจ้า ใส่บวบน้ำจ้าทุกคนจ้า อันนี้บวบนะคะ ทุกคน ปลาหวานจ้ะ ใส่ปลาหวานแล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดชาปิยอง นี่อันนี้ต้นหอมนะคะ นี่ใส่รากไปด้วยนะคะ ทุกคนจ้า แล้วก็หน่อไม้จ้ะทุกคนจ้ารอน้ำน้ำไม่เดือดสักทีเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวนะคะ ครัวจำเป็นค่ะ ครัวข้างนอกนะคะ ทุกคนจ้ะ ครัวจำเป็น ใส่ปลาไม่อยากจะทำข้างในบ้าน มันจะเหม็นข้างในจ้า อ๋อใส่บักพริกไปแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ ใส่พริกไปแล้วนะคะ ใส่รสดีนิดนึงจ้ะ จะใส่น้ำปลาร้าไปด้วยแหละ เดี๋ยวก่อนนะคะ ใส่บวบไปก่อนเนาะ บวบกับเห็ด โอ้โห กลิ่น <laughs> จะใส่หน่อไม้ไปเลยนะคะ แล้วก็เอาเอาบวบก่อนแล้วกันนะคะ บวบกับเห็ดใส่ไปก่อนเนาะ มันจะใส่บวบก่อนนะคะทุกคน ขออนุญาตใส่บวบไปก่อนนะคะ เพราะว่าบวบเขาจะแข็งหน่อยนึงเนาะ ใส่น้ำเยอะเกินไปแบบ <coughs> โอ้โห <coughs> ควันก็มาทางนี้ด้วยนะคะทุกคนจ้ะ จาม จามบักพริกไปมาเนี่ย เดี๋ยวใส่เห็ด เห็ดชาปิยองนี้ซื้อมานะคะ ซื้อที่เขาหั่นเรียบร้อยนะคะ <coughs> โอ้โห <coughs> กลิ่น นี่ใส่หมดเลยนะคะทุกคน อืม เทเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อืม นี่มันสองชั้นเลยเหรอ อืม ใส่หมดเลยนะคะ โอ้โหเยอะนะเนี่ย ใส่หน่อไม้ไปเลยนะคะทุกคนจ้ะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ เท เยอะมาก ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนจ้ะ ล้างมือเรียบร้อยจ้า เต็มหม้อเลยอะ <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นนี้นะเต็มหม้อเลยค่ะทุกคน เตาแก๊สก็น้อยหน่อย เตามันน้อยค่ะ กินได้หลายวันเลยเนี่ย นะ น้ำยังไม่เดือดเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ใส่ปลาไป เดี๋ยวให้เขานั่นสักแป๊บนึงจ้ะทุกคนจ้ะเนาะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะคะทุกคนจ้ะ ไม่ใช่ปิดไฟ <laughs> ปิดฝา ปิดไฟสั้น เดี๋ยวมาดูกันจ้า โอเคจ้ะทุกคนจ้ะ รู้สึกว่าเริ่มผุดๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ เตาค่อย เมื่อไหร่จะได้กินเนาะแบบนี้ เดี๋ยวนี้จะใส่ผงนัวไปนะคะทุกคนจ้ะ ใส่ผงชูรสแล้วก็ปลาหวานไปนะคะทุกคน ใส่ไปเลยจ้ะ ก็ใส่นั่นไปด้วยน้ำปลาร้านะคะ ก่อนเด้อพี่น้อง เตาค่อยเมื่อไหร่จะได้กินเนาะ เทไปอย่างนี้เลยแล้วกันค่ะ อันนี้เป็นผงชูรสนะคะทุกคนจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ <laughs> ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อบัดนี้ เดี๋ยวคนก่อนนะคะ นัวแล้วบัดนี้ น้ำยังไม่เดือดสักทีเมื่อไหร่จะได้กิน <laughs> เมื่อไหร่จะได้กินเนาะแบบนี้พี่น้องเลย หอม โอ้ย เฮ็ดข่อยกระเด็น เฮ็ดข่อยกระเด็นกระดอน เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าไปเลยนะคะ เสียดายไม่มีนั่นนะคะทุกคนจ๋า ใบยะนางเนาะ น้ำยะนางไหม เอาเจ้าก็มาติดอย่าง ไม่มีนั่นยะนางใส่เนาะ เขียวๆหน่อยนึงอ่ะ แกงกันสิละพี่น้อง พริกนี่ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวนะ ใส่สี่เม็ดค่ะทุกคนจ๋า นี่ไม่ได้ทุบเลย ใส่แนวนี้ไปเลยพี่น้องเอ้ย มาเติมน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็รอให้เขาเดือดสัก ใส่น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ ทุกคน ใส่อีกนิดนึงจ้ะ แซ่บนัวแล้วมันนี่ ปลาร้ากับสองช้อน หอมห่วยๆแล้วมันนี่ หอม หอมน้ำปลาร้าค่ะ เตะจมูกเลยค่ะทุกคนจ้ะ แซ่บๆ มาบัดนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน ทิ้งไว้ให้เขาเดือดก่อนเนาะ ปิดฝานะจ๊ะ แล้วก็ค่อยใส่ต้นหอม ค่อยมาดูกันนะจ๊ะทุกคนจ้ะ เนี่ยมาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง ใส่จะไม่เดือดให้นะคะทุกคนจ้ะ ดูสิ เพราะว่า หม้อมันใหญ่เกินค่ะทุกคนจ้ะ หม้อมันใหญ่เกิน เดี๋ยวใส่ต้นหอมไปเลยแล้วกันนะคะทุกคน เมื่อไหร่จะเดือดไม่รู้จะได้กินไหม จะได้กินตอนไหนนี่ ใส่ไปโหลดมานี่ เอ้า ต้นต้นหอมใส่ไปโหลดมาเนี่ย แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดจ้า แกงเห็ดใส่หน่อไม้นะคะ ว่าเดือดได้กินเนี่ยมันเนี่ย เดือดไหม มันจะเดือดเดือดนิดๆ แต่ว่าอันนี้มัน วันนั้นต้ม อันนั้น ไอ้หูหมูเมื่อวานมันก่อนเนี่ย มันฟูขึ้นเตาค่ะเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าเตาแก๊สเสียเปล่า มันไม่เดือดให้เลยค่ะทุกคนจ้ะ อืมอร่อยนะ แซ่บค่ะพี่น้องจ้ะ อร่อยค่ะ แต่ว่ายังไม่เดือดให้เลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ทุกคนจ้ะว่าจะเดือดให้กินไหม ดูเหมือนจะเดือดนะ แต่ว่ามันก็ตัดไฟอ่ะ โอ้ยพี่น้อง ถ้าบ่เปลี่ยนหม้อคือสิบ่ได้กินดอกบัดนี้ เปลี่ยนกระทะค่ะทุกคนจ๋าถึงได้เดือดให้แหม หม้อมันใหญ่โพดอันนั้นแหม หม้อมันใหญ่เกิน มันไม่เดือด โอ้โหเต็ม เต็มหน้าเลย ได้กินแล้วบัดนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เดือดได้กินแล้วบัดนี้ ได้กินแล้วนะคะ แกงหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ใส่อันนี้ อันนี้ปลา ปลาหวานนะคะทุกคนจ้ะ ใส่จิปาถะเลย ทั้งบวบทั้งอีหยังต่อหยัง ต้นหอมใส่ไปแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ ใส่ไปแล้วนะคะ เดือดได้กินแล้วบัดนี้ ซิมก่อน อืม แซ่บแซ่บ อร่อยค่ะทุกคน อืม เสร็จเรียบร้อยเต็มหม้อ สุกแล้วนะคะ ควันขึ้น <laughs> ไม่นัวก่อนบัด <laughs> เฮ้ยเนาะก็สิได้กิน อืม เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนจ้าเดือดแล้วจ้า เดือดไปสักพักแล้วล่ะ แต่ว่ามันเต็มหม้อไปหน่อยมันก็เลย มองไม่ค่อยรู้ว่าเดือดเท่าไหร่นะคะ อืมรสก็วุ่นวันวุ่นวัน เสร็จแล้วพี่น้อง เดือดได้กินนะบัดนี้ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยควันขโมงชงเฉงเลยบัดนี้